มาทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กันกับสองของเบโนหนึ่งคือเก่าหรือว่ามาอยู่ในเกม Mobile Legends แต่ว่าพิเศษมื้อนี้ทุกคนเนาะมาลินกับผู้สาวทุกคนนะผู้สาวมาส่วนหนึ่งๆเอาก่อนอื่นก็เดี๋ยวขอส่วนแล้วเขามาอยู่ในล็อบบี้ก่อนทุกคน เอาวันที่เขามาแล้วเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเลยเด้อทุกคนเด้อก็คือเกมนี้เดิมพันแต่หากว่าเราแพ้ไอเบ้เนาะเราต้องมาเป็นแฟนไอเบ้อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งว่าไอเบ้สิจับเรามาเป็นแฟนได้หรือบ่เนาะเออแต่ว่าเราเป็นรุ่นเอื้อยแล้วเนาะอายุก็ห่างกันหลายปีแล้ว แต่บ่เป็นหยังทุกคนเออจัดไปเลยทุกคน เบโนหนึ่งสิเอาเรามาเป็นแฟนได้หรือบ่นี่ทุกคนป๊าดจิโตหรือว่าเบโนหนึ่งต้องถือมัดแยบของเราหรือบ่เนาะมันอย่าเกิดอะดีบ่กล้าแล้วทุกคนเนาะ <laughs> อ้าวบ่เป็นหยังทุกคนเนาะเออมักเดือดได้นี่แหละ เดี๋ยวจัดกันเลยทุกคนเราว่าคอตึงๆเด้อว่าซั่นโอเคจัดไปเลยเนาะตึงๆกับตึงๆมาบอกอะไรจะห่างทุกคนน้องเบโนหนึ่งกดเข้าไปเลยทุกคนเนาะทุกคนมารอลุ้นมากันว่าเบโนหนึ่งสิตบเราได้หรือบ่หรือสิเอาเรามาเป็นแฟนได้หรือบ่ทุกคนเนาะรอลุ้นรอติดตามนกัน อ่าเดี๋ยวเขามาเกมนี้ทุกคน จับเป็นออดัสไปเลยกันเนาะอ่าสิเป็นจะได้ทุกคนเนาะเดี๋ยวไปรอลุ้นมาด้วยกันเพราะว่าเกมก่อนๆนี่เขาจับทามาสไปแพ้ให้กับคาตุการของเราเนาะ late game บ่ไหวแล้ว อ่าเพราะว่า เราลิน late game ทุกคนเอ้ยต้นเกมนี่เฮาเฮ็ดยังบ่ได้ <laughs> เพราะว่าเราบ่ได้ออกมาเนาะก็บ่กล้าเอาอยู่ในป้อมมาเดี๋ยวมาเบิ่งด้วยกันทุกคนคาตุการของเราสิล่มออดัสเบโนหนึ่งได้หรือบ่ทุกคนต้องมารอลุ้นแล้วก็รอติดตามด้วยกันเนาะหรือว่าเบโนหนึ่งสิโดนตุยบ่ อ่าแต่ว่าเดิมพันขนาดนี้ทุกคนเนาะแพ้อืมเราต้องมาเป็นแฟนเบโนหนึ่งนี่อื้อหือเราจัดเลยทุกคนเนาะบ่ต้อง บ่ต้องรีรอทุกคนเนาะเออแบบนี้เนาะโอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเด้ย อ่าเดี๋ยวได้ถือมัดแยบของเบโนหนึ่งเออ หาดูมันถวายแหวนเนาะ <laughs> อ่าเบโนหนึ่งบ่ถือมัดแยบของเราแน่นอนทุกคนหืมมาจังหวะนี้ทุกคนโอ้บาสิใส่แล้วแต่ว่าเลเวลขาดไปแล้วทุกคนแต่ว่าเฮาก็ได้มาแล้วคิวนึงทุกคนเนาะเฮาก็ผิดพลาดทางเทคนิคจักหน่อย อ่าในการอัดคลิปของเฮาเนาะ <coughs> อ่า เสียงก็แหบในจังโอ้โหแต่ว่าถูกเข้าไป โคตรมันเลย โอ้โหเกือบแตกไปทุกคนถูกไปบาทเดียวทุกคน นี่มาวาร์ปอีกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเท่านะเดี๋ยว เบลหนึ่งบ่ออนแน่นอนทุกคนเนาะเดิมพันขนาดนี้ทุกคนอืมเดี๋ยวจัดเลยทุกคนเนาะ สิได้เรามาเป็นแฟนหรือบ่ทุกคนรอลุ้นมาด้วยกันเอ้ยเขามาจังหวะนี้ถูกไปบาทหนึ่งโอ้โห เราเปิดแก่แค้นทุกคนคันเฮายัดไปจักสองมัดนี่น่าจะเรียบร้อยแน่นอนแต่ว่าเขามาจังหวะนี้ว่าสิเปิดทันทีเข้าไปแต่เบิ่งทรงแล้วเบลหนึ่งน่าจะบ่ไหว เอาต้องถอยออกมาก่อนมาเอาจังหวะนี้แล้วกันทุกคนใส่ในบาทเลยแล้วกันปุ่มไปบาทหนึ่งจะได้จังหวะนี้มัดที่สองโอ้โหเรียบร้อยเลยทุกคน อ่าหลังจากนั้นเราก็บ่ได้ออกมาเนาะเบลหนึ่งก็ต้องรอ อ่ารอจนกว่าฮอต late game ทุกคนเนาะรอจนกว่าเครื่องเราสิจำนะ <coughs> โอ้โหเสียงนี่ก็แหบเป็นบอกเป็นวัดเนี่ยทุกคนเอ้ยมา จังหวะนี้ทุกคนยัดเข้าอยู่ในบาทเลยตูมไปบาทหนึ่งโอ้โห ม บ่ได้ทุกคน ฟื้นสูอยู่ในบ้านนี่นะจะเรียบร้อยแน่นอน อ่าตอนนี้เก็บมาสองคิวแล้วทุกคนกติกาก็คือหาคิวจบทุกคนอีกสามคิวเองทุกคนเอ้ยอีกสามคิวเบหนึ่งก็ได้แล้วมาเป็นแฟนแล้วเอ้ยใจเย็นโอ้โห เกือบโดนตุยไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้เขายัดเข้าไปสองบาทน่าจะดีทุกคนแต่ว่าเบโนหนึ่งถอยออกมาป้อมยิงตายไปแล้ว โอ้โหเบิ่งทรงแล้วน่าจะบ่ได้เล่ามาเป็นแฟนดอก <laughs> มา จังหวะนี้ฮอ late game แล้วทุกคนแล้วก็เครื่องจ้ำเขาก็จ้ำไม่เตรียมห่อแล้วเนาะเขามาก็ใส่แม่งเลยทุกคนทุบไปบาทหนึ่งทุบเข้าไปโอ้โหว่าจะทุบไปสองบาทแล้วแซ่แข็งแต่ว่ากดแซ่แข็งก่อนแต่บ่เป็นหยังทุกคนทุบเข้าไปทุบเข้าไปอีกจังหวะนี้ โอ้โหเราเปิดแก้แค้นขึ้นเอ้ยจังหวะนี้ขออีกมัดสุดท้ายเรียบร้อยทุกคนโอ้โหเก็บมาสี่ตัวแล้ว เหลืออีกตัวเดียวทุกคนเบนหนึ่งสิจับเรามาได้เป็นแฟนหรือบ่เออสิจับเรามาเป็นแฟนได้หรือบ่เออเว้าลบไปลบมา <laughs> อ่าเดี๋ยวมาไปเล่นกันอีกคิวสุดท้ายทุกคนนะคิวนี้เป็นคิวตัดสินเบโรหนึ่งสิจับเรามาเป็นแฟนได้หรือบ่เอ้ยยอมค่าซะดีๆนะมา ทุบเข้าไปทุบเข้าไปจังหวะตูมไปบาทหนึ่งโอ้โหแต่ว่าเบิ่งเลือดแล้วนะจะบ่ไหวแล้ว จังหวะนี้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อก็ขึ้นสี่คนแล้วกันแต่ว่าเบโรหนึ่งยืนเอออยู่แต่บ่เป็นหยังถูกไปมัดหนึ่งมัดที่สองเข้าไปเรียบร้อย อื้อหือ ในที่สุดเบโรหนึ่งก็เก็บเรามาได้เนาะเออแต่ว่าเรื่องว่าว่าอ่าแพ้เราต้องมาเป็นแฟนเบโนหนึ่งอันนี้เบโนหนึ่งตัวเด้อบ่แม่นความจริง <laughs> ก็คือเดิมพันก็คือถ้าหากว่าแพ้หน้าขาวไปเนาะอ่า บ่แม่นแพ้แล้วมาเป็นแฟนมันบ่แม่นเด้ออ่าเบโนหนึ่งหยอกเอ้ยหยอกเล่นหยอกหัวแหละ ก็คือแพ้หน้าขาวเนาะแต่ว่า อ่า เพื่อบ่เป็นการเอาเปรียบเราก็เลยบ่ให้เราเฮ็ดออกหน้าขาวนะอีกอย่างเราก็แก้มือเราแหน่เราก็แพ้เราไปตอนนั้น <laughs> โอเคเนาะทุกคนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามเด้อเดี๋ยวมีคอนเทนต์ตัวใดเดี๋ยวเรามาจัดใหม่